ครับสวัสดีนะครับผมพบกับสองบ่าวอีสานนะพี่น้อง มื้อนี้เฮาว่า เฮาเห็น สมุนไพรอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องที่ประกาศขายในอินเทอร์เน็ตหลายเนาะพี่น้องช่วงนี้ เป็นกระแสแล้วก็ มีหลายๆช่องเอาไปลงเนาะ เฮาก็มาเห็นอยู่ไร่เฮา บ่แม่นน้อยๆพี่น้อง เห็นบ่เขี้ยมันมีแต่ทุกต้นเห็นบ่ นี่เขี้ยมันหมดเลยเห็นบ่นี่ เห็นบ่น้ำต้นไม้ เห็นบ่ น้ำต้นดูเป็นเขี้ยแห้งๆนี่คือเขี้ยของมันหมดเลยเด้นี่ เนาะ นี่เขี้ยแห้งๆ พูนไปพุ่นแม่นหมด เขี้ยคือน้ำต้นไม้ นี่เขี้ยลักษณะเขี้ยแห้งมัน นี่เนาะลักษณะคือยังมันเนาะพี่น้อง เห็นบ่ แต่ว่ามันบ่แม่นมันเด้อ นี่เนาะ นี่เนาะ น้ำพื้นก็หลายพี่น้อง น้ำพื้นก็หลาย ก็เอิ้นว่า กลิ้งกลางดงเนาะพี่น้องบางคนก็เอิ้น ลุ่มปุ่มเป่า นี่เนาะ เห็นบ่น้ำพื้น นี่เนาะอยู่ใกล้ๆทางบุญก็ มันหลายคัก ทางบุญ เป็นหลายคัก ทางบุญก็หลาย หลายคักเนาะถ้าผู้ใดสนใจนี่ อยู่พี่มีเด้อ เห็นบ่ นี่ก็หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเก็บไปเพิ่งเก็บ 3-4 หน่วย ก็สิไล่ตาในจักหน่อย หลายครับเดี๋ยวผมจะพาไปในเบิ่ง ถ้ามันเป็น สบู่เลือดแบบเครือมันสิอีกสีหนึ่งเนาะกับ ว่านคางคกเนาะพี่น้องมันสิคนละอย่าง มันพาหน่อยหน่อยๆก็แล้วกัน นะพี่น้อง ออกสีเหลืองๆแหน่หน่อย สรรพคุณก็ โอ้ บ่อยากสิไล่เลยสรรพคุณ หลายคัก เนาะ สิเป็นลักษณะนี้ นะครับ บ่นิยมเอาไป ต้มกินนะพี่น้อง เพราะว่า มันคัน มันคัน ส่วนมากเนาะ เขาสิตากแห้งแล้วเอาไปดองเหล้า ตากแห้ง แล้วก็ดองเหล้าเนาะ มันช่วย ตาม ที่เบิ่งมาใน ตำรายาเนาะพี่น้อง นี่เนาะ มันช่วย เบาหวาน แก้ปวดขาปวดเอว เพิ่ม กำลังเนาะ กำลังวังชาเนาะพี่น้อง นี่เนาะ แล้วก็ บางคนไปตากแห้งแล้วตำให้มันมุ่นเนาะพี่น้อง แล้วปั้นเข้ากับน้ำผึ้ง ปั้นเป็นยาลูกกลอน ให้ลูกน้อยๆส่ำนี้เนาะ แล้วก็กินเทื่อละเม็ดเนาะพี่น้อง กินเช้าแลงเทื่อละเม็ด เพิ่มกำลังเนาะพี่น้อง แล้วก็รักษาได้หลายโรค นี่เนาะ แต่ว่าเฮาก็ อยากให้ไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะพี่น้อง เพราะว่า มันมียางคันเนาะ มันคัน เฮากินแบบ จั่งซี้เลยบ่ได้เนาะ มันคัน เนาะ แล้วก็มีอีกความเชื่อหนึ่ง มีความเชื่อหนึ่ง โบราณเนาะพี่น้อง เชื่อว่ามันเป็น ว่านอีเฒ่าหนังหยาบเนาะพี่น้อง ว่านอีเฒ่าหนังหยาบ คือว่าเกี่ยวกับ คงกระพันชาตรีเนาะพี่น้อง เขาจะไปแช่น้ำอาบเนาะพี่น้อง สมัยก่อนเขาสักลาย เขาก็จะไปแช่น้ำแล้วก็ เอามา ถูผิวหนังเนาะ บริเวณที่สักลายเนาะ มันเฮ็ดให้ผิวหนังชา นี่เนาะ มันเฮ็ดให้ผิวหนังชา ความเชื่อเขาก็ฟันแทงบ่เข้าเนาะพี่น้อง อีเฒ่าหนังหยาบ บางคนเอิ้นว่านคงกระพันหรือว่านอีเฒ่าหนังหยาบ ผมสังเกตว่ามันสิเป็นคนละตัวกับว่านคางคกเนาะพี่น้อง ว่านคางคกมันสิเป็นตะปุ่มตะป่ำกว่านี้เนาะ นะครับ นี่เนาะพี่น้อง การ ใช้สมุนไพรมันก็มีทั้งคุณและโทษเนาะพี่น้อง ควรศึกษาให้ดีก่อนสิใช้เด้อ ควรศึกษาให้ดีก่อนสิใช้ แต่ว่าผู้ใดอยากได้ก็ นำผมมีหลายเนาะ เต็มป่าเลย เต็มป่าเลยเนาะครับ ครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ทางช่องเนาะพี่น้อง เฮาก็สิ แต่ว่าส่วนมากผมบ่อยากนำเสนอสมุนไพรเนาะพี่น้อง เพราะว่า เฮาก็บ่แม่นหมอเนาะ เฮาก็ใช้ แค่นิดๆหน่อยๆ ตาม อาการที่เฮาเป็นจั่งซี้เนาะ เฮาบ่ได้แม่นหมอ นะครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจทางช่องเนาะ ครับ คลิปนี้สวัสดีเนาะครับผม